ตอนนี้หลายจังหวัดทั่วประเทศต้องเตือนเรื่องของฝนตกที่หนักๆเนี่ยมหาสารคามเพราะว่าฝนตกต่อเนื่อง
อืม ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายอ่างเก็บน้ำแตกจนต้องมีการอพยพชาวบ้านในสามตำบลด้วยกันครับ
โอ้โฮ
เนี่ยเป็นภาพตอนที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือคุณผู้ชมมันพังเห็นไหม
ครับ ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ชาวบ้านเนี่ยเออยืนดูเหตุการณ์กันอยู่มันพังแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันเป็นเพราะว่ามวลน้ำ
อืม
ที่มันไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องพลังน้ำเนี่ยที่ผมบอกเมื่อวานว่าอย่าไปประเมินพลังน้ำมันต่ำ
ใช่
เพราะเมื่อวานมันมีภาพรถขับฝ่ากระแสน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เห็นไหมครับขนาด
โอ้โฮเขื่อนเนี่ย
อ่างหรือว่าเขื่อนเนี่ยน้ำยังซาะยังกัดเซาะจนพังแบบนี้ได้ทีนี้กลายเป็นว่าพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่านี้เป็นไร่นาของชาวบ้านหลายพันไร่นะครับสามตำบลน้ำไหลเข้าท่วมแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลโนนราศีตำบลหนองม่วงแล้วก็ที่ตำบลกำพีนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยชาวบ้านได้รับแจ้งแล้ว
อืม
เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็จุดเสี่ยงก็อพยพออกมาก่อนนะครับช่วงค่ำนักข่าวลงพื้นที่ไปคุณผู้ชมตรงบริเวณทางหลวง สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด บรบือนาดูนนะครับก็ตรงจุดนี้เนี่ยน้ำก็ยังท่วมอยู่ยาวเลยสามร้อยเมตร
ครับ
รถเนี่ยผ่านไม่ได้นะครับก็มีชาวบ้านค่อนข้างที่จะลำบากเลยแหละทีนี้ไปเจอเจ้าหน้าที่ปกครองของอำเภอบรบูเอ่อบรบือบอกว่าตอนนี้คนในพื้นที่ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดบางคนไม่ทราบข่าวเพราะว่าขับรถไปทำงานแล้วกลับมาเอ้าจุดนี้น้ำท่วมแล้วคอสะพานขาด
อืม ครับ เออ ไปต่อไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมและอีกคนหนึ่งเหมือนกันบอกเอ้ากำลังจะใช้เส้นทางนี้ปรากฏว่าเห็นแล้วน้ำมาแต่ว่าฝ่าไปได้ประมาณยี่สิบเมตรรถดับนี่ต้องระวังรถดับนะ
เออ ใช่ครับ
ยังดีที่สามารถประคองรถเอาไว้ได้ครับ
คิดไหมว่าจะกลับบ้านไม่ได้นะพี่
ไม่คิดขับมาอย่างเร็วเลยเมื่อกี้กลัวน้ำมาอีกก็เลยพอมาถึงเอ้า
ไปไม่ได้เลย
ค่ะ
บ้านพี่น้ำมันแรงมากไหม
แรงครับพัดพัดรถผมไปเลย
พัดรถเลย
เมื่อกี้เนี่ยใช่ครับ
แล้วเราจะขี่ไปทำไมเมื่อกี้
ผมว่าจะขี่ไปกลับบ้านครับ มันดึงหน้าเราไปเลยครับหน้ารถมอเตอร์ไซค์เรา
อืม ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันมีเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นด้วย เพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง
ครับ
ขับฝ่าน้ำท่วมไปเนี่ยคุณผู้ชมครับ แล้วไม่สามารถสู้กระแสแรงน้ำได้
อ่า
รถไปตามน้ำเลยนะฮะ แต่ว่าคนขับกระโดดออกมาได้
เออ
มีการแจ้งกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ กู้ภัยชุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่เนี่ย คือตอนแรกเขาเอาเรือ
ครับ
ออกไปช่วยผู้ ผู้ที่ได้รับความเสียหายนะฮะแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกลายเป็นผู้ประสบภัย
อ่า เพราะว่า
เพราะว่าเรือเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดอีกเหมือนกันไปติดกับต้นไม้
โอ้โห
จนต้องแจ้งกู้ภัยอีกหนึ่งชุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
มาช่วย
ให้เข้ามาช่วยกลุ่มนี้
ให้กู้ภัยช่วยกู้ภัย
ใช่ อะ ลองดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ
ไหนครับโผล่หน้าเจ๊ฟองอยู่ไหนฮะ อยู่แล้วครับ อ๋อ ตอนนี้ประชากรเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน ครบครับครบ ครบครับอยู่ครบ ขวัญและกำลังใจ ขวัญและกำลังใจดีเยี่ยม ต้องขอโทษขออภัยทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะก็น่าเห็นใจนะเห็นไหมครับกู้ภัยอ่ะก็คือทำงานเสี่ยงภัย
ใช่ครับ ครับ ใช่
แต่ในวันนี้เนี่ยเมื่อกู้ภัยชุดหนึ่งก็ตกเป็นผู้ประสบภัยก็เลยต้องให้เพื่อนกู้ภัยอีกชุดหนึ่ง
ช่วยแทน
มาช่วยนะครับคุณผู้ชมอาทีนี้มันยังไม่ได้หมดเท่านี้เพราะว่ามีชาวบ้านอีกคนหนึ่งอันนี้ก็เดือดร้อนนะครับชื่อว่าคุณลุงทวีเป็นชาวบ้านกำพีหมู่สิบสองบอกเนี่ยไปฉีดยาให้วัวที่หมู่บ้านข้างๆนี่แหละแล้วได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายบอกเอ้ารีบกลับบ้าน
อืม
ขนย้ายเข้าของขึ้นสู่ที่สูงนะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันทะลักมาแล้วเพราะว่าไอ้อ่างเก็บน้ำมันแตก
ครับ
พอกลับมาคุณผู้ชมปรากฏโอ้โหน้ำท่วมบ้านแล้วนะครับ
เออ
ทีนี้เนี่ยก็เลยพาภรรยาออกจากบ้านพร้อมกับรถหนึ่งคันแต่ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นคือนี่ชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปรากฏลุงทวีแกเลี้ยงวัวควายไว้สิบหกตัวเอาออกมาจากบ้านไม่ได้สักตัวเลยครับ
อืม ครับ
ว่าน่าจะบ่ได้เอา
งัวกับข้าวคอกอยู่หัน
วัวกี่ตัว
งัวกับกล้วยสิบหก
สิบหกตัว
อืม
ยังอยู่นู่นอยู่
อยู่บ้านก็อยู่ไฟบ่ได้ถอดเด้เอายายออกมาเสร็จผมกลับมาไป พอกลับไปน้ำมาเลย
คนยังบ่
ทำอะไรไม่ทันท่วมท่วมอยู่
เป็นห่วงวัวควายบ่นี่
ห่วงครับนอนบ่หลับเลยเหรอขึ้นเนี่ย
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่มหาสารคามอย่างเดียวนะฮะที่ขอนแก่นก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าลำน้ำห้วยจิกน้ำเนี่ยมันล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านประชาชนนะฮะจนทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยต้องรีบเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงแต่บางหลังก็ไม่สามารถเก็บได้ทันจริงๆเพราะว่าน้ำมาเร็วมากนะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมีการนั่งเรือเนี่ยเข้าไปสำรวจความเสียหายเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะฮะและมีบางบ้านเห็นบอกว่าไม่ยอมย้ายออกเพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินของตัวเองกันด้วยเลยบอกว่างั้นขออุปกรณ์ยังชีพก่อนได้ไหมอย่างเช่นยากันยุงหรือน้ำดื่มเป็นต้นก่อนเพราะว่าก็เป็นห่วงหลายๆอย่างเหมือนกันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยอ่ะงั้นเอาเบอร์ไว้ถ้าเกิดว่าอยากจะออกจริงๆแล้วมันน้ำท่วมสูงขึ้นโทรมาแจ้งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยต่อนะฮะ
ครับ ครับ อืม อ่า ครับ เนาะ ประเมินสถานการณ์ดีๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นห่วงแหละที่ให้ออกจากบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัย
ครับ
แต่ถ้าไม่อยู่ก็ต้องดูแลตัวเองกันให้ดีนะคุณผู้ชม
ใช่
ทีนี้มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพูดถึงเรื่องของฝนตกในช่วงนี้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็คือยังเตือนต่อเนื่องจนถึงวันนี้กับพรุ่งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือประเทศไทยเราเจอร่องมรสุมเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ทั่วทั้งประเทศเนี่ยฝนตกก็ดูสภาพอากาศกันหน่อยคุณผู้ชมครับวันนี้นะอ่ะในแต่ละภาคเป็นยังไงบ้างนี่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกจะเจอฝนเยอะหน่อย
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
อืม
รองลงมาก็คือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็รวมถึงกรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็ภาคใต้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อ่ะเมื่อวานนี้กรุงเทพฝนตกช่วงเย็นๆ
ใช่มาตามนัดเลย
ใช่ไหมฝนเลิกงานเลิกงาน
อืมอ่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ